ตำนานเขานางหงส์มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาตั้งแต่โบราณว่ามีชายสองคนเป็นเพื่อนรักกันคนหนึ่งชื่อเท่าอยู่บ้านทับปุดอำเภอทับปุดจังหวัดพังงาอีกคนหนึ่งชื่อเต่าอยู่ที่อำเภอเมืองพังงานายเต่ามีลูกสาวสวยมากชื่อนางหงส์ไม่ยอมแต่งงานกับชายใดต่อมานายเท่ามาสู่ขอจากนายเต่านายเต่าเห็นว่านายเท่าเป็นคนดีรูปร่างหน้าตาก็หล่อเหลาก็เลยยกลูกสาวให้พอถึงวันดีนายเท่าก็ยกขันหมากแห่กันมาอย่างมโหฬารเดินทางมาจากทับปุดมายังพังงานายเต่าก็จัดการหุงหาอาหารฝ่ายนางหงเห็นขบวนขันหมากมาสอบถามจนรู้ว่านายเท่าจะมาแต่งงานกับตนจึงโกรธและแค้นว่าแก่เฒ่าแล้วยังไม่เจียมตัวเพราะนางคิดว่าเฒ่าหมายถึงคนเฒ่าคนแก่จึงตะโกนต่างๆนานาไม่ยอมแต่งงานด้วยนายเฒ่าก็ทั้งโกรธทั้งอายถึงกับเหวี่ยงขันหมากทิ้งเวลาผ่านไปนางหงได้ไปเที่ยวงานแห่งหนึ่งได้แอบเห็นนายเฒ่าก็เกิดตกตะลึงเพราะเป็นคนหนุ่มรูปหล่อนางหงนึกเสียดายรีบกลับบ้านจัดพานดอกไม้ธูปเทียนเดินทางไปขอขมาลาโทษต่อนายเฒ่าทันทีเมื่อไปถึงก็รีบกราบขอขมาและบอกว่าจะยินดีแต่งงานด้วยนายเฒ่ากลับตวาดต่างๆนานาและขว้างพานดอกไม้ทิ้งนางหงได้รับความอับอายอย่างยิ่งจึงวิ่งกลับบ้านด้วยความแค้นสุดขีดจึงขาดใจตายระหว่างทางจากนั้นร่างของนางหงกลายเป็นเขานางหงกั้นเขตแดนระหว่างอำเภอเมืองพังงากับทับปุดมาจนถึงทุกวันนี้ฝ่ายนายเฒ่าพอทราบข่าวนี้ก็เสียใจเดินทางไปสุดนั่งเมื่อมองทะเลจนขาดใจตายร่างของนายเฒ่าก็กลายเป็นเขาเฒ่าอยู่ที่ชายทะเลในเขตอำเภอทับปุดนั่นเองเขานางหงพิกัดตำบลสองแพรกอำเภอเมืองจังหวัดพังงา